หน้าที่กลับมารับงานพรีเซนเตอร์นะคะคุณแม่ค่ะ
ค่ะก็ จริงๆคือกิฟ
มองไม่เห็นลูก
อุ้ยเปาต้องขึ้นมาค่ะ
มองไม่เห็นขึ้นมาลูก
เราต้องยืน
ขึ้นมา
มองขึ้นมา
ข้างบนโอเคนั่นแหละ
ขึ้นมาค่ะอ่า
เออ
เออ
ก็จริงๆต้องบอกว่าบ้านเราเป็นบ้านที่ใช้จริงเนาะแล้วก็เวลาเราจะรับพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยกิฟจะค่อนข้างคิดเยอะแล้วก็
อืม
อืม
ลูกด้วยพอมีเด็กๆอย่างเงี้ยเวลาเราจะรับงานเราก็จะต้องคิดว่าแบบเอ๊ะลูกเราโอเคไหมเขาแบบอินหรือเปล่าเขาแบบอย่างมาอย่างเงี้ยถ้าเขาไม่อินเขาไม่โอเค
เออ เออ
บังคับยากเออเด็กกิฟก็ไม่อยากบังคับอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
อ่าบังคับไม่ได้ เออแล้วนี้เราต้องอธิบายลูกยังไงคะคิดเวลาเรารับงานว่าแบบ
ยังไงคะสมาร์ทเราก็ใช้อยู่แล้วซัก
ยังไงคะ
เออ
ผ้าแล้วเราก็บอกเขาแล้วก็
หนูเคย ช่วยแม่ซัก
เคยเคย
อ่า
เออหนูเคยช่วยแม่ซักผ้าแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบ เออตรงกับคอนเซปต์ของเขาอยู่แล้วแล้วก็ตรง
อ่า
เออ
กับบ้านเราใช่
อ่า
ค่ะ
แล้วเปาชอบไหมคะลูกออกมาเจอทำงานเจอ
ชอบไหมคะ
ออกงาน
คน
เปาระวังคว่ำลงมานะคะไม่ไปหมดเลยนะลูก
ชอบไหมคะชอบเออชอบทำงานเออชอบทำ
แล้วตื่นเต้นไหมเวลา
ตื่นเต้น
เออ
เจอพวกพี่ๆเยอะๆอะไรอย่าง
ไหมคะ
มาก
เงี้ยในงาน
มากเหรอเออ
แล้วทำไงก่อนออกมาจากหาย
เออ ทำยังไงคะ
ทำให้หายตื่นเต้นทำยังไง
เออ
ก่อน
กอดแม่
กอดแม
แม่
เออ่ แต่เปาออกงานแต่เด็กแล้วนะลูก
จริงจำได้ไหมต
จำได้ไหมคะ
<laughs> จำได้ไหม
อนตัวเองเด็กๆเล็กๆออกงานอะ
จำได้ไหมคะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
ตอนที่หัวล้านๆนะผมมี
เออ
อ๋อ
ประมาณ
อ่า
สามเส้นจำได้ไหมคะตอนนี้ผมเยอะแล้วนะ
ใช
ไม่
คะ
เออ่
ไม่ถึงไม่ใช่สามชิ้น
อะไรนะสองเส้นเออ
ไม่ใช่สามเซน
ตื่นเต้น
หนึ่งร้อยเส้น
ตื่นเต้นนางตื่นเต้นนิดนึงเพิ่งจะแปดขวบไงก็เลยตื่นเต้น
เออ แล้ว เออแล้วเป็นพอเขาโตเป็นนี่เขาโตเป็นสาวแล้วนะเอาดี
เป็นยังไงคะ
เขาเปลี่ยน
รู้สึกว่าตัวเองโตยังคะหรือยังเป็น baby ของมาม่าอยู่
ๆโตยังคะ
เป็นเบบีอยู่
เอ้ย
baby แต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าเขาก็เริ่มโตแล้วดูดิสูงจะเท่ากิฟแล้วนะเมื่อกี้ยืน
อืม
เออ
บนบนเวทีกิฟยังคิดในใจตายแล้วนี่ขนาดฉันใส่ส้นสูงแล้วลูกก็อยู่ครึ่งหนึ่งแล้วอะไรอย่าง
อ่า เออ
เออเออ
เงี้ย
ลูกจะเป็นน้องแล้วตอนนี้
จะเป็นน้องแล้วค่ะ
น้องสาว
เออ
น้องสาวเขิน
พี่กิ๊ฟตอนนี้เราเรารับงานคือจะกลับมารับงานเยอะขึ้นไหมคะเพราะลูกลูกก็โตแล้ว
คือจริงๆ ตอนเนี้ย
ไป
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปนู่น
ก็เริ่ม เริ่มเยอะเริ่มเยอะขึ้นแต่ว่าเออก็ยังคงเอาที่บ้านเอาลูก
เออ
เป็นหลักก่อน
เป็นหลักก่อน แต่ว่าตอนเนี้ยก็ปีเนี้ยจะมีโปรเจกต์อะไรรับรายการรับอะไรอะ
เออ
อ่า
ค่อนข้างเยอะขึ้น แต่ว่าก็ยังมีคนแบบน่ารักมากแบบติดต่อละคร
เออ
โอ้
ติดต่ออะไรให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังไม่ say yes เนาะ
ละครอาจจะใช้เวลาเยอะเกินไปหน่อยนึงเดี๋ยวแบบ
อ่า
อืม
ตอนนี้ด้วยเป่าเริ่มโตแล้วแบบเป้ก็คือเริ่มเข้าโรงเรียนแล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึง
เออ ลูก
เออ
อ่า
ลูกความเป็นแม่มันเริ่มเข้าที่เข้าทางเรื่องสำหรับลูกสองคนที่แบบ
จริง
โตกำลังโตอ่ะ
จริงๆมันก็ กิฟชอบกับการเป็นแม่เนาะอันนี้กิฟ
เออ เออ
อ่า
บอกก่อนกิฟเป็นคนที่ happy กับการเป็นแม่มากกับการเป็นภรรยากิฟชอบมากแล้ว
อืมอืม
แต่ดุนี่
ก็ จริงๆคือรู้สึกว่าความสุขของเรามันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยงานที่รับก็เป็นการทำเอาสังคม
อืม
อ๋
เป็นการ
<laughs> เหรอ
อ
เป็นการทำเอาสนุกไม่ว่า
เดี๋ยวก่อนวัน
ทำเอาสนุกเหรอ
วันวัน
จะเป็นออนไลฟ์หรือ
เออ
เออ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 
ทำงานรับอะไรก็ตามก็
เออ
วันวันนี้ก็เอาค่าเทอมลูก
เอ่อ เอาอะไรอย่างนั้น
อันนิดหน่อย
เออ
อย่างนั้น <laughs> ใช่ไหมคะ
เอาสังคมอย่างเดียวไม่ได้ก็ต้องมีค่าเทอมลูกด้วยอะไร
เออ
เออใช่ก็
ด้วย
เออ
ทำแบบเอาสนุกเอาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำที่เราชอบที่เราทำเหมือนที่กิ๊บบอกเหมือนรับพรีเซนเตอร์ก็รับที่แบบ
เออ
ตรงกับบ้านเราอะไร
อ่า
อ่า
อย่างเงี้ย
อ๋อ
เขา
ใช่ค่ะ
เราเราเป่าเขาชอบไหมจีบว่าแบบชอบการแสดงไหมชอบร้องเอ
อืม พยักหน้าพยักหน้า
อ
ชอบไหมลูก
ชอบปะคะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหมคะทำงาน
ชอบไหมคะพูดเพราะๆค่ะ
ชอบอะไรอ่ะ
ชอบการแสดงหรือชอบแบบ
ชอบ การแสดงชอบ
ชอบร้องเพลง
เต้นชอบ
ร้อง
ไหมลูก
ร้องเพลงอะไรอย่างงี้
เพลง
เออ
ชอบเต้น
ชอบไหม
ชอบเต้น
ชอบเต้นค่ะพูดเพราะๆค่ะ
นี่ อาจจะเจ๊เป่าก็จะเต้นโชว์ด้วยนะคะวันนี้
เออ วันนี้แพนเตอร์ร้องเพลงโชว์ไห
เออ
คือจริงๆกิ๊บจะบอกว่าบ้านเราไม่ค่อยแบบ คือเราแล้วแต่เขาเนาะ
อ่า
อืม
แต่ว่าก็ดูเหมือนสองคนอาจจะแบบชอบเต้นชอบอะไรอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็กิจกรรมเยอะอย่างที่บอกก็มีทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนเปาก็จะแบบว่าเรียนเต้นเรียนร้องเพลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เริ่มมีบ้าง
เออ
เออ
แล้วถ้าเขาสนใจหรือแบบอะอยากจะทำอย่างเงี้ยกิฟจะส่งไม้ต่อเลยไหมคะให้ลูก
เออ
แล้วแต่เขาเลย
ทำงาน
แล้วแต่
เป็นไงคะถ้าคุณถ้าคุณสนใจเอ่อ
พร้อมทำงานไหมคะ
เออ
เต้นคุณ
เอาไปไหน
ไปไหนละหมุนไปไหนละ
ชอบเต้นชอบร้องเพลงเอ้ยเขินอะไรยืนดีๆค่ะ
เออ
เขินเขินเขิน
ถ้าคุณชอบเต้นชอบร้อง
กลับมาค่ะ
สมาร์ท
เออ
คุณชอบเต้นชอบร้องเพลงคุณอยากเป็นไหมคะอยากเป็นนักร้องอยากเป็นนักแสดงไหม
อย่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไหมคะลูก
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะก็
ไม่รู้ยัง
ต้องลอง
ฝึกไป
ไม่รู้
ก่อนเนาะ
ก่อนค่ะ
เออ
ยืนดีๆค่ะ คุณ
แล้วลูกสาวสองคนอ่ะ
เออ
ยืนดีๆค่ะ
ต่างแบบแต่ละสไตล์เหมือนกันไหม character
character ต่างกันไหม character
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
เนี่ยพี่พี่ดูออกไหมพี่ลองตัดภาพดูอ่ะพี่ลองตัดภาพดูเป่าเป่าตอนเด็ก
เพราะว่า เป่าเป่าเออ
ๆ เป็นยังไงก็อย่างนั้น
อ๋อส่วนเป่าเป้ก็
เออดุกดิกดุกดิกยังไงก็เป่าเป้ก็จะเป็นแบบ
หวานหวาน นิ่งๆเออ
princess princess หน่อยก็จะเป็นอย่างนั้นพี่สะพี่กับน้องจะต่างกันนิดนึงเขาจะแบบคนนึงสนุกแสบซ่า
เออ อ่า
อีกคนนึงก็
เออ
หวาน
สนุก
ชอบแกล้งน้อง
หวานอ่ะชอบแกล้งน้อง
เออสนุกแบบเรียบๆ
เอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ
คือคือเปาเขาจะค่อนข้าง energy เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแบบเด็กกิจกรรมเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป่าเป้
เออ เออแล้วเป่าชอบแกล้งน้องเหรอ
ชอบไหมคะ
อุ้ย
อ้าวยอมรับเลย
สนุก
สนุก
เออสนุกทำไม
สนุก
เวลาน้อง
ชอบแกล้งน้องลูก
เออ
เวลาชอบเห็นน้องร้องไห้มันตลก
เอา
แล้วแม่ทำยังไง
โถ
แล้วแม่ทำไง
เวลา
เลี้ยงดู
แม่
เวลาแกล้ง
น้อง
ทำยังไง
หน้าเป่า
น้อง
ดีเชียว
เป้ตอนร้องไห้คือตลก
ตลก
อ่ะ
มาก
น่ารักใช่ไหมเอ็นดูเขาใช่ไหมคะ
ไหนลองรีวิวหน้าเป่าเป้เออ
เออ
ใจเย็นใจเย็นนะ
ขอบคุณมาก
เออพอ
ใจเย็นนะโอ้โหเต็มตีมาก
ไม่
แล้วแล้วแม่ทำยังไงแล้วแม่ทำยังไง
แล้วแม่ทำไงถ้า
แล้วแม่ทำไงคะ
แล้วแม่ทำยังไงคะลูก
ถ้าหนูแกล้งน้องอ่ะ
ไม่ดุ
แม่ดุ
แม่ดุว่าไงคะ
แม่ดู
เออ
แม่บอกว่าไงคะ
ว่า
มาทำน้อง
เออแล้วหยุดไหมแล้วหยุดไหมคะ
อย่าทำน้องแล้วหยุดไหมคะ
ไม่
เออ
พูดเพราะๆค่ะ
แต่ไม่ค่ะ
เฮ้ไม่กล้า
เออกิฟก็บอกเขาว่าเออไปคุยกันเองบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่
เออ เออ
เออ
บางทีพี่น้องกัน
น้องก็อย่างนี้
เออ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะ
sugar rush แล้ว
เห็นพี่ก็แชร์ภาพน้องเปาๆหน้าเหมือนเขาตอน
เอาพี่คริส
เออใช
จำป้าคริ
เออหน้าเหมือนตอนเด็ก
่
สได้ไหมที่แม่ให้ดูว่าที่ว่าแชร์รูปที่หน้าเหมือนหนูจำได้ไหมคะที่แม่ให้ดูรูปตอนนั้น
เหมือนไหม
เหมือนเนาะ
เหมือน
เหมือน
เหมือนเลย
เหมือนเนาะ
ไม่เหมือนจำไม่
โครงเดียวกัน
ไม่เหมือน
ได้
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
<laughs> พูดเพอๆค่ะเหมือนไหมคะ
ค่ะ
เออ
ไม่ไม่รู้ค่ะไม่เคยเห็นค่ะ
อ่ะหนูจำไม่ได้ใช่ไหมแต่กิฟว่าคล้ายคล้ายกิฟชอบคุยกับพี่คริสตลอด
เออ
ใคร
ว่าแบบขา
เหมือนใคร
เหมือน
อะไร
เหมือน
วิคิส
นะคะ
เหมือน
หอวัง
เหมือนใครเมื่อกี้มันมี
พี่คริสเหมือนพี่คริส
ป้าคริสหอวังค่ะเดี๋ยวมามาเอาให้ดูค่ะเดี๋ยว
พูดอะไร
อ๋อ
มาเอาให้ดูค่ะ
<laughs>
แต่ให้มามาพูดก่อน
เจอเลยเหรอ
พี่คริสเอ่อจะหน้าคล้ายเป่ามาก
เออ
อ่าตอนเด็ก
แล้วก็จริงๆกิฟรู้สึกว่าถ้าเป่าหน้าคล้ายพี่คริสจริงๆ เราจะโล่งใจมากเพราะพี่คริส
พอ
ก็
เออ
สวย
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 เออ
มาก
เออ
เออ
แล้วจริงๆพี่คริสจะน่ารักมากเขาจะชอบส่งรูปเขาตอนเด็กๆ
อ๋อ
อืม
มาให้กิฟดูตลอดนี่นี่รูปนี้ ฉันเจออีกแล้วกิฟอีก
เหมือนไหม
เออ
รูปหนึ่งอุยฉันว่าอันนี้ก็เหมือน
เออ
หรือเวลาเปาลงรูปอะไรอย่างเงี้ยพี่คริสก็จะบอกว่าเฮ้ยอันนี้คล้ายมากเดี๋ยวฉันหารูปให้ดูอะไรอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยน่ารักมาก
แต่ว่าตอนนี้คือคุณกลายเป็นเรื่องดีที่คุณแม่แบบสบายใจแล้วลูกโตมาสวยแบบประคิดแน่นอน
ไม่เป็นไรเลย แบบไหนก็สวยใช่ไหมคะแล้ว
แบบไหนก็สวย
เออ
แต่ลูกเลย
เอ้ย
เออ
ยังไงก็ได้โตขึ้นให้ลูกไอ้นั่นเลยแต่ว่าเหมือนพี่คริสก็น่ารักไงน่าเอ็นดูเนาะ
เออ
เอออ่ะแล้ว
ป้าเขาก็เอ็นดูเขาใช่
หน้าเด็กตลอดเวลาพี่คิด
ใช่ใช่
อยู่ในนี้
อืม
แล้วนี่
อะไรไม่อยู่ค่ะ
จะขายของจะขายของ
มันใหญ่มากเลย
จะขายของ
เราแปดขวบแล้วเราต้องยืนเราต้องยืนนิ่งๆเหมือนหน่อย
ขายของขายของขายแล้วลูก
เออ
อยู่นิ่งๆเออ
เออเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยนิดนึงนะ
ช่วงนี้คุณพ่อเขากลับมาเนาะ
ร้อนมาก ค่ะช่วงนี้ก็บี้ก็ไปไปกลับกลับ
เออทำไม อืม
เขาคือตอนนี้มันไม่ได้ปิดประเทศแล้วเนาะเขาก็แบบ
อ่าใช่
อืม
เพิ่งกลับมาจากถ่ายงานก็ก็กลับมาเมืองไทยมีงานก็บินไปสองสามวันถ่ายเสร็จก็กลับมาอะไรเงี้ยนาง้ก็ไปไปมามา
โอ
นางอยู่เมืองไทยบ่อยนะคะช่วงนี้
จ้างงานได้
จ้างงานเรียกงานได้
จะงานได้หลายคนนึกว่านางไม่อยู่บางทีนาง
เออใช่
กว่าป๊าป๊าจะตื่นนานมาก
ก็อยู่บ้างไม่
เออ
ออกกว่าป๊าป๊าจะตื่นนานมากอย่าไปบอกเขา
ป๊าป๊านอน
อ่า
สิ
หนูบอกเรื่องในบ้านหมดเลยตอนนี้
เปิดความลับครอบครัว
ขายพ่อแล้วค่ะขายพ่อค่ะ
เปิดเผยความลับครอบครัวแล้วลูก
ได้
เมาเมาปลาปลาแล้วล่ะป๊าป๊าทำงานดึกลูก
ป๊าป๊าตื่นสายไม่ได้ลูก
ป๊าป๊าทำงานดึกกับลูก
ป๊าป๊าทำงานดึกหนัก
ป๊าป๊าร้องทำเพลงนะคะลูกดีดี
เออ
เออ
แต่ว่าตอนนี้คือโฟลว์แล้วใช่ไหมคะกิ
แต่ว่า
ก็
ฟแบบงานทั้งสองคนแบบบินไปบินมาทำนู่นทำนี่
ใช่ใช่คือจริงๆตอนนี้ก็มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นคือพอเขาทำงานที่จีนเสร็จกลับมาก็มีเวลามาพักอยู่
อืม
อืม
กับครอบครัวพอมีงานก็บินไปใหม่อะไรเงี้ยไปไปกลับกลับรับสองที่
แต่ว่าเขาก็ยังเบรกที่นู่น
ไปกับกับ
แบบที่นู่นอ่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ว่าช่วงนี้ก็กลับมาบ่อยขึ้นอืมใช่
แล้วเวลาป๊าป๊าอยู่บ้านดูแลป๊าป๊าไงคะป๊าเปา
พูดดีๆนะคะลูก
แม่ตาโตแล้วลูก
ดูแลป๊าป๊ายังไง
เออดูแลป๊าป๊ายังไงเวลาป๊าป๊าอยู่บ้าน
ป๊าป๊ากลับมาดีใจไหมคะที่ป๊าป๊ากลับมาแล้วหนูดูแลป๊าหรือป๊าดูแลหนูคะ
หรือป๊าป๊าดูแลหนู เออ
เออไม่รู้
เอา
ฮะ
ไม่รู้เออ
<laughs> มันพูดยาก
พูดเพราะๆค่ะมันมีใครดูแลกันคะ
เหมือน
เวลาหนูหนูออกไปเรียนไปทำอะไรใครพาไปคะ
เหมือนเหมือน ป๊าป๊า
อ่าป๊าป๊
อ๋อป๊าป๊าไปส่ง
เออ
ป๊าไป
ที่
าใช่
ส่งป๊า
โรงเรียน
ก็คือพ่ออยู่
ป๊ากับแม่ใครใจดีกว่ากัน
ไม่รู้
ไม่รู้เอา
เอา
ใจดีเท่ากัน
ไปเลย
อ่าเขากลัวเสียใจก็จะบอกใจดีเท่า
ใจดีไหม เออ
อ๋อ
กัน
กัน
ดีใจนะที่หนูมาออกอีเวนต์แต่อย่าบ่อยนะลูกเหนื่อย
เอา ขายแม่เหรอ
แม่แม่เกรง
กลัวอะไรอ่ะแม่กลัวอะไรตอนนี้
กลัวแม่ขายกลัวลูก
กลัว
นาง
ขายเหรอ
ลูกโป๊ะเหรอกลัวลูกโป๊ะ
ซนไง
อ๋อ
ไม่ใช่นางซนไงนางก็แบบว่าเราก็แบบอยากให้นางเป็นตัวเองแหละแต่ว่าพอเวลาแบบมาออกงานเนี้ยมันมี
เออ เออ
sequence งานที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็
เออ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 
เป่าก็จะดีดหน่อย
โอ๊ยแล้วก็เหนื่อยเออปาก็จะดีดนิดนึงเพราะว่าจะมีน้ำตาลเติมน้ำตาลมา
ก่อน energy energy
เออ
เออ
energy มา
ก่อนก่อนออก
เออเออ
boost boost energy แบบพี่เบิร์
จากบ้านตก
เออ
บูทบูท
ดคิดออกว่าเออ
ก่อนออกจากบ้าน
boost boost energy
ตกลงกันมายังไงบ้าง
เด็กอะเนาะตกลงยังไงก็
ก่อนออกจาก
ก็บอกว่าพูดเพราะๆแล้วก็เอ่อทำทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เดี๋ยวอยากได้อะไรเงินที่ได้ก็เดี๋ยวลองดูหนูจะซื้ออะไรก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่า โอ
อ่ะ
อะไรเงี้ย
้
เออ
บอกมาเอาเงินวันนี้จะเอาไปซื้ออะไรคะลูก
เออวางแผนยังไงลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
แม่เออแม่แม่แม่แบบ
พูดดีๆค่ะเวลาตอบคนเนี่ยเราเรียนมาแล้วเวลาตอบคนเราต้องพูดยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ
เออ
เออเราต้อง
มีมีอะไรที่อยาก
อ
โฟกัสโฟกัส
ได้ไหมคะตอนนี้
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันค่ะโอเค
ไม่รู้ค่ะ
แม่แม่ให้เยอะไหมคะ
เออแม่บอกว่าจะให้เท่าไหร่ไหมคะ
แม่ให้ไหม
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรแล้วตอนนี้
ไม่รู้เลยใช่ไหมคะ
ลูก
เอ็นดู
เอากระโปรงลงนิดนึงค่ะเปิดกระโปรงแล้วค่ะ
ไม่รู้ไว้ก่อนแม่กลัวคำตอบลูก
เมื่อกี้พูดถึงคุณพ่อหน่อยเห็น
เออ
ค่ะ
วันก่อนลงรูปแบบหลายคนชมว่าแบบเออแบบหล่อหน้าเด็กมากเป็นยังไงบ้างคือ
อืม อืม พี่ว่าเป็นไงอ่ะเมื่อกี้เห็นนางแล้วเป็นไง
นี
สุดๆไป่
นาง
เนาะ
เลย
สตาร์ฟไว้
สตาร์มาก
อาจจะแบบบางทีบางทีคิดว่าผู้ชายพอแบบโตขึ้นเรื่อยๆ
อายุ อืมอืม
เออ
อาจจะแบบ
อืม
ดูดีแล้วก็บางทีนางไปจีนไปอะไรด้วยนางก็จะแบบยิ่งขาวออร่าอะไรของนางใหญ่เลยเนาะก็
เออ
เออ
ดีใจค่ะมีสามีเด็กค่ะดิฉันเลือกมา
จะมีแล้ว
เออ
แล้ว
โอ๊ย
เลือกมาแล้วเลือกมา
เลือกมาแล้ว
ในฐานะภรรยานี่มันมีความห่วงสามีขึ้นไหม
แล้ว
ยิ่งเจอยิ่ง
คะกิฟ
เออ
หล่อ
ไม่ไม่ห่วงค่ะเพราะคนที่ห่วงลูกก็คือคนเอ่อคนนี้ค่ะเขาเป็นคนห่วง
เออ
อ๋อ
พ่อพี่เปายืนดีๆค่ะ
อ๋อ
ยืนดีๆค่ะห่วงพ่อไหมคะ
เออ
เนี่ย
เออ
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 มากไหมคะ มาก
เพราะอะไรคะเพราะป๊าป๊าหล่อหรืออะไรครับลูก
ป๊าป๊าหล่อไหมป๊าป๊าหล่อไหม
หล่อไหมคะ
หล่อ
รอ
เออ
เขาให้กำลังใจพ่อเขาตลอดเปาเปาเขาเป็นสาย
ค่ะ
support
เออ
นาง
เออ
แล้ววันเกิดที่
จะชอบให้กำลังใจนะ
วันเกิดที่ผ่านมาป๊าป๊าให้อะไรคะ
ป้าให้อะไรลูกคะป้ากลับมาให้อะไรลูก
บอกมาไหมบอกมาให้แล้วแต่ป๊าป๊ายังไม่
อ้าวตายละ
อ๋อตายแล้ว
อ๋อ
หารกันด้วยหารกันด้วย
ตายแล้ว เออ
เออ
ป้ามาให้ให้ด้วยกันไงหารกันให้อะไรไปพูดไปสิมามาให้อะไรคะ
อ๋อ
รองเท้าอะไรคะ
เลยเอาไป
โรลเลอร์เบดค่ะ
โอ้
เออ
โรลเลอร์เบดค่ะให้โรลเลอร์เบด
ได้ใส่หรือยัง
ใส่ยังคะลูก
เออ
เราเป็นยังไงคะอาการมันเป็นยังไงลูก
อาการตอนนี้เป็นไง
อาการมันเป็นยังไงคะเขินเหรอหรือว่ายังไงเขิน
เขิน
เออ
เออมีงานหน้ามา
เออ
โถ
อีกไหมมีงานหน้าออกไหม
มีงานหน้ามาอีกไหม
ไม่
ออกงานกับแม่อีกไหมมีงานหน้า
มีงานหน้าออกอีกไหมคะหาเงินอีกไหมคะ
ออกอีกไหมคะ มาไหม
รับไหมคะ รับไหมคะลูก
รับค่ะ
แล้วเออไม่รู้
ถ้าไม่ไม่ตอบท่านี้ค่ะเราทำยังไงคะรับไหมคะหรือไม่รับหรือว่าคิดก่อน คิดก่อน
อ๋อ
คิดก่อน
โอเค คิดก่อนโอเค
โอเค
เออโอเค
ขอบคุณนะคะ
แต่สามารถจ้างได้เดี๋ยวคุณแม่เป็นคนจัดแจงได้
จ้างได้
จ้างได้ดูก่อนดูก่อนว่า
อ๋อ
จะมาดู
จ้างได้แต่ดูก่อน
เออว่าตรงไหมตรงไทยไหม
เออเออ
อ๋อ
ยากยากเกินไปหรือเปล่าถ้าไม่ยาก
อ๋อ
เออ
เกินไปตรงไทยได้อยู่
เออ
เออ
แต่ถ้าต้องบังคับมากอะไรมาก
เออไม่ได้
ก็เหนื่อย
เลือกลองเลือกบ้านอื่นดูก่อนได้
<laughs> บ้านที่ control ได้กว่านี้
บ้านที่ control ได้กว่านี้บ้านนี้คือคือประมาณหนึ่งได้ประมาณหนึ่งเออ
เออ จ้างได้แต่ขอดูก่อน
ขอดูก่อนว่าเออตรงท้ายไหม
เออ
เออ
เงินก็อยากได้ลูกก็บังคับยาก
เออ
บังคับยาก
เออเราต้องคิดดูหน่อยใช่ค่ะ
ก็งานหน้าเอาตัวเล็กมา
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่พี่ขอบคุณค่ะไหนว่า
ะ
เอ็นดูเอาว่าสวยๆ
ไงว่าอ่ะเตรียมให้มา
สวย
ว่ายังไง
สวย
เอ
ๆเอ
เออ
อ
อ